มื้อนี้ได้มีโอกาสได้มารีวิวป่าดอกกระเจียวแดงให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับชมเด้อ อันนี้เป็นดอกกระเจียวแดงพี่น้อง กระเจียวแดง กำลังอ่อนๆ ออกใหม่ๆ เลยเนี่ย ออกใหม่ๆ ออกแดงๆ อันนี้เป็นดอกกระเจียวอยู่ทางภาคอีสาน แถวอุดรหนองคายเนาะ ป่ากระเจียวแดง นี่เพิ่นตัดหญ้าให้เรียบร้อยแล้ว จะแตกต่างกัน จะบ่คือกันกับดอกกระเจียวทางจังหวัดเลยเนาะ อันนั้นดอกกระเจียวทางภูจะออกเป็นสีชมพูพี่น้อง ออกเป็นสีชมพู ดอกใหญ่ ก้านยาว อันนี้เป็นดอกกระเจียวอยู่นำโคก อยู่นำโคก อยู่นำป่านำโคก อันนี้เพิ่นก็ไปขุดมาปลูกไว้นำป่านี่ล่ะ เป็นตึงๆ เลยพี่น้อง เป็นสวนเลยพี่น้อง เป็นสวนเต็มอยู่ ป่าดอกกระเจียว เป็นสวนเลย สามารถที่จะสร้างรายได้ได้พี่น้อง สร้างรายได้ นำเก็บไปขาย เก็บไปขายได้ ผู้ลางคนก็สิเข้าใจว่าดอกกระเจียวแดงนี่กินได้บ่น้อว่าซั่น กินได้พี่น้องเด้อ กินได้ เป็นบางพื้นที่พี่น้อง บางพื้นที่ก็กินได้ สำหรับอยู่เขตนี้กินได้พี่น้อง แต่ว่าบางพื้นที่นี่ มันอาจจะหืนเนาะ อาจจะหืนหรือว่าขม อาจจะกินบ่ได้ แต่ว่าอยู่เขตอุดรนี่กินได้เลยพี่น้อง เขตอุดรนี่กินได้ สามารถนำไปลวกกินกับป่นกับแจ่วได้พี่น้อง ดอกใหม่ๆ ซุมมันออกใหม่ๆ เนาะ ออกใหม่ๆ ดอกอ่อนๆ ออกใหม่ๆ นะพี่น้อง สามารถนำไปลวก นี่ออกใหม่ๆ จั่งซี้พี่น้อง สามารถนำไปลวกกินกับป่นกับแจ่วแซ่บขนาดนี้พี่น้อง ดอกอ่อนๆ มันออกโดนแล้วมันก็สิแก่เนาะ มันแก่ก็สิบ่แซ่บ มันสิหยาบ บ่สามารถที่กินได้ สิหยาบ สามารถสร้างรายได้ ทำเงินได้พี่น้อง ทำเงินให้แก่ครอบครัวได้ อันนี้เพิ่นก็เอามาปลูกอยู่ในป่าในสวนนี่เนาะ ดอกกระเจียวแดง เป็นทุ่งดอกกระเจียวเด้อพี่น้อง ผู้ใดสินำไปเป็นตัวอย่าง เอาไปปลูกไว้ มีที่จักไร่ ไร่สองไร่เนี่ยพี่น้อง ไปปลูกได้ ปลูกนำที่นำสวนได้ ปลูกแกมป่ายางก็ได้พี่น้อง ปลูกไว้ เพื่อมันเป็นดอก มันจะได้เก็บกินหรือเก็บขายก็ได้ สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าดอกกระเจียวอยู่ทางจังหวัดเลยเนี่ย มันอาจจะเป็นสีชมพูเนาะพี่น้อง เป็นสีชมพู ก้านยาวๆ เป็นดอกกระเจียวงามมันนั่นพี่น้อง งาม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ทางภูเนาะ ภูกระดึงจั่งซี้ ภูดอกกระเจียว ทางจังหวัดเลยเพิ่นไปเที่ยวเนาะ แต่ว่าภาคอีสานเฮา ทางอุดรหนองคายเป็นป่า เป็นโคก โคกขี้หินแห่ ก็มีแต่ดอกกระเจียวซุมนี้ล่ะ เพิ่นไปหาขุดมา ขุดมา มาปลูกไว้เต็มเนี่ยพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง มารีวิวให้เบิ่งว่า ผู้ลางคนสิสงสัยว่ากระเจียวแดงนี่สิกินได้บ่น้อ อาจสิสงสัยเนาะ นี่อ่อนๆ จั่งซี้ กินได้พี่น้อง เอาไปลวก เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้เด้อ มักก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้ผิดพลาดในคลิปของเฮาใหม่ๆ อีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา บัดนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย